นี้ประมวลนา ได้จัดงานบวชลูกชายวันนี้หัวใจก็ดี ไอ้อย่างด่วนใช่รถใช่ถนนละฝูงคนก็ไม่ประมาทนา เกี่ยวเขาเรียกโครวงไม่โคควงโครีได้โมควันเสียงดีเป็นนักร้องเพลงโคราชนักร้องเพลงโคราชแล้วจะโสดหน้าเรานะไม่ให้โครัก แรงนะเล่โค เรียวว่าไม่กระตักกระตวงอย่ามัวแต่ห่วงอะไปนอนก็เตียงหูสองข้างอย่าฟังแต่เสียงอีไก่ตัวเมียมันเขี่ยกระเติดนะ ถึงมันส่งสำเนียกเรียกเอิญให้นาคเดินนะเลยเถิดพอศึกมาเป็นทิศ จะหาคู่เทินไม่ห่วงเลย เที่ยว
ท่านเด็กพี่น้องครับเวียนเทียนก็เสร็จที่นี่ หมอทำขนก็ เจ็บผมผสมหน่อยหนึ่งอ่านเลย เอากระดาษมาเช็ด